รอยู่สี่ท่าน แต่ละท่าน นะจะได้รับมอบหมาย ในหัวข้อ หนึ่งหัวข้อต่อหนึ่งท่านนั่นแหละ มันก็จะมีอยู่สี่หัวข้อ ซึ่งวิทยากรแต่ละท่านก็จะพาพวกเราเนี่ยครับเดินเรียนรู้ธรรมะไปด้วย นะรอบๆวัดเนี่ยครับ พร้อมกับ มีงานมอบหมายให้ทำหนึ่งงานนะ คือการเขียน mind mapping ความรู้ ใคร ไม่เคยทำ mind mapping บ้างยกมือสิ ทำเรื่องอะไร นะเดี๋ยววิทยากรประจำกลุ่มจะแจ้งให้ทราบนะ ฉะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะต้องหนึ่ง ทำ mind mapping ความรู้ที่วิทยากรให้มา หนึ่ง ชุด สอง ออกมานำเสนอ ออกมานำเสนอ mind mapping ด้วย นะซึ่งวิทยากรแต่ละกลุ่มก็จะคัดเลือกคนที่เก่งๆ ให้เป็นตัวแทนออกมานำเสนอ นะครับมีอยู่สองงาน หนึ่ง เดินเอาความรู้ สองทำ mind mapping นำเสนอความรู้ที่วิทยากรให้ นะหัวข้ออะไรก็ แล้วแต่วิทยากรท่านจะจัดสรรให้นะครับ สองอย่างนะหน้าที่รับผิดชอบของเรา ต่อไป พี่มสาม พี่มสามของแต่ละกลุ่มครับลุกขึ้น ตัวแทนตัวแทนหนึ่งคนหนึ่งคน ตัวแทนประจำกลุ่มครับ เอาพี่มสามเนี่ยแหละคุยกันรู้เรื่องดี อ่ะ ออกมาข้างนอกออกมาข้างหน้าเนี่ยออกมาข้างหน้า ตัวแทนประจำกลุ่มยืน ข้างหน้ากลุ่มของตัวเองไหม เดี๋ยวจะให้จับฉลาก เลือกวิทยากรประจำกลุ่มนะซึ่งวิทยากรแต่ละกลุ่มก็จะมีหัวข้อ ที่ได้รับมอบหมายไม่เหมือนกันนะ
อ่า กลุ่มนี้ได้ ฐานที่สามอาจารย์ต้น อ่า อันนี้ได้พระอาจารย์นคเรศอินทิบาทสี่นะคะนั่นพระอาจารย์นคเรศตัวใหญ่ๆหล่อๆเห็นไหมคะอ่ายิ้มตาปริบๆอยู่ กลุ่มนี้ได้ ได้อะไรคะหญิงก๊อฟเหรอ อ๋อ ได้เจ๊หง ดอกเตอร์ yasothara นี่เองค่ะ อันนี้ได้ท่านอาจารย์ อารยะ อ่า อิทธิบาท อริยสัจสี่นะคะ ให้หัวหน้าจำกลุ่มของตัวเอง เนาะ อ่า แล้วก็แต่ตอนนี้เราจะทำการสวดมนต์ทำสมาธิก่อนประมาณ สิบ นาทีหลังจากนั้นพี่พราหมณ์จะปล่อยไปทีละกลุ่มแล้วก็รับกระดาษปอนกับปากกาเมจิกแต่ละกลุ่มหัวหน้าไป เตรียมปากกากับกระดาษแล้วก็อยู่หลัง กลุ่มของตัวเองนะคะอ่าแล้วก็ให้จำเอาไว้ด้วยเวลาพี่พราหมณ์ชี้ว่ากลุ่มนี้ได้ใครได้ใครได้ใครแล้วก็จะปล่อยออกไปโอเคไหมคะอ่ะไป ไปเตรียมกระดาษนะคะแต่ละกลุ่มจะมีกระดาษ แดงกับน้ำเงินนะคะแล้วก็กระดาษปอน อ่ากลุ่มละหนึ่งแผ่น <coughs> อ้าวเสร็จแล้ว บางคนบางท่านเห็นยังเปลี่ยนกลุ่มวิ่งไปวิ่งมา เป็นแบบนี้ลำบากนะคะเพราะอย่าลืมว่าโลกนี้ ไพศาลมากหลังจากที่เราจบป หก แล้วบางคนไม่ได้เรียนต่อก็ต้องออกไปทำงานบางคนก็ไปแต่ละที่แต่ละทางบางคนจบมสามบางคนก็มีครอบครัวบางคนก็ไปทำงานบางคนก็โชคดีหน่อยได้ไปเรียนต่อซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นสังคมที่เราไม่เคยรู้จักเลย ดังนั้นเวลาพระอาจารย์หรือคณะวิทยากรเนี่ยเวลาแบ่งกลุ่มให้ให้อยู่กลุ่มนั้นไม่ต้องไปวิ่งตามเพื่อนให้อยู่ในกลุ่มที่เราไม่รู้จัก เขาน่ะดีแล้วไปอยู่ในกลุ่มที่มีปัญหาดีแล้วไปอยู่ในกลุ่มที่เราไม่ชอบดีแล้วเราจะได้อยู่ในสังคมใหม่ นะให้เราอยู่ในสังคมใหม่นี่ขนาดในสังคมหนึ่งแค่ในโรงเรียนเราแค่นั้นเองนะคะเรายังรู้สึก ดีและรู้สึกไม่ดีเลยแล้วเมื่อเราจบการศึกษาออกไปจากโรงเรียนแล้วเราออกไปเจอสังคมอื่นๆที่มันใหญ่โตกว่านี้นะเราจะต้องทำอย่างไรดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยแล้วก็ยอมรับกับมันให้ได้นะคะหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาพวกเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อน อ่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาก่อนนะคะค่ะเชิญพระอาจารย์ค่ะ อ้าวเตรียมพร้อมที่จะสวดมนต์ชายนั่งท่าเทพบุตรหญิงนั่งท่าเทพธิดา อ่าเร็วๆนะเวลาให้เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วนะข้างหน้านี้นะ อ่าข้างหน้านี้นะดูแถวตัวเองด้วยดูแถวตัวเองด้วย
อ่าต่อไปเตรียมตัว มนต์ พนมมือ กราบ กราบ กราบ